สวัสดีค่ะ วันนี้ <coughs> มาทำความขอโทษค่ะ มาทำความสะอาดคอกงัวเนาะจ้ะ ตอนนี้โรคกำลังระบาดเนาะค่ะ ถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็คือโรคอีสุกอีใสของงัวค่ะ เฮาก็เลยมาทำความสะอาดค่ะ เกษตรกร ของหมู่เฮากะ ตื่นตัว ในโรคระบาดเนาะค่ะ เพราะว่างัวแต่ละตัวกะ ว่าแม่นถึกๆเฮากะลงทุนลงแรงกับงัวเนาะค่ะ เฮาทำความสะอาดคอกแล้วเฮาก็เอาปูนขาวโรยเนาะค่ะ ถ้าเฮาบ่ทำความสะอาดคอกแบบนี้ แมงวันก็สิขี้ใส่คอกก็ขี้ใส่ขี้งัวเนาะค่ะ มันก็คือพาหะนำโรคเข้ามาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าผู้ใดชมกำลังกินข้าวก็ขอโทษด้วยค่ะ นี่ค่ะ คอกที่เฮาทำความสะอาดนี่ก็เป็นคอก กลางเว็นคอกพักกินหญ้าเนาะค่ะบ่แม่นคอกนอน นี่ค่ะ โรคอีสุกอีใสเดี๋ยวนี้กำลังระบาดคักบ่ว่าอยู่ไสก็ระบาดเบิดเลยเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่ามันมาน้ำเหลียกน้ำแมงวันว่าซั่นเฮากะป้องกันไว้ก่อนเนาะค่ะ หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วเนาะค่ะเอางัวมากินหญ้าคอกนอนเว้นเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ สิบ่ได้มีโรคมีภัยมาไกลค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ